เก้าศตวรรษมาแล้วที่ดินแดนหนองบัวลำพูแห่งนี้ได้ถือก,กำเนิดขึ้นมีนามว่าเม,มืองหนองบัวลุ่มผูนครเขิดขันกาบแก้ววัวบาทหนองบัวลำพูเคยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการกระจายอำนาจมายังส่วนภูมิภาค เพื่อประโยชน์ในด้านการปกครองการให้บริการของรัฐและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนประกอบกับจังหวัดอุดรธานีมีอาณาเขตกว้างขวางและมีพลเมืองมากขึ้นจึงเห็นสมควรสถาปนาให้อำเภอหนองบัวลำพูเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูตั้งแต่วันที่1นธันวาคม2536เป็นต้นมาหนองบัวลำพู แบ่งเขตการปกครองออกเป็น6อำเภอได้แก่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอโนนสังอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอนากลางอำเภอสุวรรณครูหาและอํเภอนาวังด้วยจังหวัดหนองบัวลำพู มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์จึงมีความรุ่งเรืองและหลากหลายทางวัฒนธรรมก่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวกระจายอยู่มากมายทั้งทางด้านศาสนาความเชื่อศิลปะวัฒนธรรมถือเป็นมรดกที่เป็นต้นทุนในการสร้างเศรษฐกิจและความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นอย่างยิ่งอาทิสินไม้หรือบทไม้วัดเจริญทรงธรรมวัดถ้ำผาเวียง พระธาตุเมืองพินวัดถ้ำกลองเพนวัดศรีคูณเมืองวัดพระพุทธบาทภูเก้าวัดถ้ำสุวรรณคูหา<ป>นอกจากเป็นศูนย์รวมทงางศาสนาและความเชื่อแล้วด้วยชยภูมิพื้นที่อยู่บนภูมิศาสตร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์จึงมีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติและพื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์ อาทิอุทยานแห่งชาติภูเก้าภผูพานคำหรือป่าภูเก้าป่าภู่พานป่าหนองบัวป่าห้วยส้มป่าภูและป่าหนองเรือด้านทรัพ,พยากรน,น้ำจังหวัดหนองบัวลำพูมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติและแหล่งน้ำที่สร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำไว้สำหรับการอุปโภคบริโภคกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของคนหนองบัวลำพูอาทิลำพเนียงไหลผ่านอำเภอนากลางอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอเภศรีบุญเรืองและอำเภอโนนสันแล้วไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลำน้ำาพองไหลผ่านเขตอศรีบุญเรือง และอำเภอโนนสังลำน้ำพ่องมีลำน้ำสาขาอยู่หลายสายที่ไหลผ่านเขตจังหวัดหนองบัวลำพูนอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำเพื่อการชลประทานอีกมากมายครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานต่อการกินดีอยู่ดีของประชากรในจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งสิน้น จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอัตลักษณ์เป็นของตนเองอย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาการแต่งกายวิธีการดำเนินชีวิตที่ล้วนสืบสารมาจากบรรพบุรุษที่รอให้คนภายนอกได้เข้ามาเยี่ยมเยือน หนองบัวลำพูเรามีต้นทุนทางวัฒนาธารรม้เรามีอัตลักษณ์ความเป็นอยู่ตามวิถีชีวิตของผู้คนอย่างยาวนานนะคะสะท้อนออกมาในรูปแบบของในเรื่องของผ้าแล้วกเ็เรามีหลากหลายมากทีเดียวค่ะอย่างเช่นในผ้าทอมือผ้าขิดสลับมีนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเราก็ได้มีการทอเป็นไปตามลายของพระองค์หญิงสิริวัณวลีนะคะที่ได้ประทานมาให้พวกเรานะคะเป็นลายขอสิริวัณวัลีค่ะ ทุนทางธรรมชาติมากมายหลายแห่งเลยทีเดียวอ,อย่างเช่นนะคะภูพันทองนะคะถ้ำเอราวันช่องเขาขาดค่ะแล้วก็ถ้ำผาเจาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นดินแดนธรรมชาติซึ่งน่าค้นหาแล้วก็น่าไปเยี่ยมชมค่ะ วิถีชีวิตค่ะสะท้อนมาในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็อาหารการกินนะคะของรับประทานเราจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารค่ะพืชพันธุ์ธัญญาหารไปในทางของด้านการเกษตรเรามีราชินีข้าวเหนียวค่ะซึ่งตกก่กอนเราจะใช้คาําว่าข้าวหัวหลงปัจจุบันนะคะเราก็จะเป็นราชินีข้าวเหนียวนะคะซึ่งหอมอร่อยนะเรามีข้าวหางซึ่งเป็นประโยชน์แก่สุขภาพนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นพืชนะคะผลไม้ที่ปลูกอย่าง ภาคอื่นนะคะที่จังหวัดเราหนองบัวลำพูเราก็มีมากแล้วก็เป็นเกษตรปลอดภัยค่ะ,นะ,คะหนองบวลำพูค่ะเป็นดินแดนธรรมะนะคะมีพระซึ่งเป็นเกจิเป็นสายปฏิบัติเนี่ยอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะเะนนั้นค่ะหนองบัวลำพูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าค้นหาจริงๆค่ะ